เสียงละหมาดพัดผ่านลมหนาวปลุกสองหนุ่มสาวตื่นจากหลับฝัน พี่ชายข้างกอดจุดเกียง น้องสาวลับมีดกรีดยางเราชาวสวนยางแม่เราต้องไปตัดยาง จักรยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่บ่าวคงกริกลมพลือน้องสันรารี ลมพลือน้องสันรารี สองมือน้องยิกแม่บอกให้พี่ชาชา ภาพปะเตมันขาดตรงที่ริมเนื้อน้องนิ่มๆยุงรุมไตตอม พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาวเห็นเนื้อข้าวๆที่ทำให้บ่าวใจเสีย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ไอเรามันข้าวไม่ปลามันวางมีดกรีดยางไม่ล้มจากกรยาน จักรยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่บ่าวคงกลิ้ง ลมพลือน้องสันรารี ลมพลือน้องสันรารี สองมือน้องยิกแม่บอกให้พี่ชาชา ภาพปะเตมันขาดตรงที่ริม เนื้อน้องนิ่มๆยุงรุมไตตอม พี่ชายแอบมองน้องสาว ก็พี่ชายแอบมองน้องสาวเห็นเนื้อข้าวๆที่ทำให้บ่าวใจเสีย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ไอเรามันข้าวไม่ปลามัน วางมีดกรีดยางไม่ล้มจากกระยาน เสียงละหมาดพัดผ่านลมหนาวปลุกสองหนุ่มสาวตื่นจากหลับฝัน พี่ชายแอ บมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาว เห็นเนื้อขาวๆที่ทำให้บ่าวใจ
คันนี้นะครับมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ติดตั้งกันชุดใหญ่ ๆ กันเลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ GTX นะครับคันนี้เลือกรุ่นใหญ่ ๆ ระดับท็อปๆกันเลย tweeter นะครับเป็น tweeter GTX นะครับ ตัวนี้ ให้ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ไปถึงนะครับ Hi-Res Audio กันเลย นะครับ เป็น tweeter รุ่นที่ใครๆที่ต้องฟังแล้วก็จะต้องติดใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 10 นิ้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ GTX นะครับ เป็นรุ่น Hi-Res Audio นะครับ ให้คุณภาพเสียงในระดับ นะครับ ความเข้มข้นระดับสูงนะครับ ตัวนี้เป็น10 นิ้วนะครับ กลางต่ำ GTX นะครับ เป็นกลางรับผิดชอบย่านโลต่ำนะครับ ติดตั้งโดย แผงประตู นะครับ อยู่ในแผงประตูเดียวกัน แล้วก็ปรับมุมองศานะครับ ให้การฟังดังนอกรถในระบบ SQL แบบ 100%นะครับ สวยงามกันเลย แล้วก็ 12 นิ้ว GTX นะครับ รุ่นท็อปสุด รุ่นรองท็อปนะครับ ขออภัย ตัวนี้เป็นรุ่น XL นะครับ ไปแน่นๆกันเลย ส่วน Power Amp นะครับ เป็นขับ sub นะครับ GTX นะครับ 2500.1 นะครับ ส่วน DSP นะครับ เป็นของ goldhorn นะครับ อันนี้เราก็รอที่จะประกอบก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งรถแล้วจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ